มาเด้อกินเลือดแปลงเป็นแ่บๆน้ำกลั่นน้ำหลังมะนาวเจ้าผ่านนุ้ยยาไทยต้นน้ตาอะไรเด้อน้ำอะไรจะไปคืนมาเด้อล่ะตัวสะอาดจังน่ะสบายดีมื้อนี้พบกับดาน้อยแยงจันตามเคยมามอนี้เฮา จะมาจัดเมนูพิเศษพิษดานน้อยนึงเดี๋ยวๆดี๋อันนี้ลองเพื่อนเอาออกมาจัดเรียนเรียบร้อยเอาไปเบิงว่ามันเมนูอย่างมื้อนี้เมนูเฮามื้อนี้แม่นเป็ดแต่ว่าตุ๊กเป็ดนี่ how? เฮาจะบ่ได้จัดเมนูมื้อนี้เถื่อดาสั่งเป็ดมาอ่า25ตัว25ตัว เพราะว่าเมื่อออ่นอ่ะจะมีงานแข่งมากินเลีย้ยงเนาะไอ้ของวันดาเองเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมงานนันเตะบานแล้วเพิ่สั่งเป็ดแด้อย่างเห็ดลาบเป็ดแด้แกงเป็ดออเป็ดเนาะมีอาหารหลากหลายเมนูลหลายอย่างแต่วันมืน้อนี้เขาจะมาจัดเมนูนี่เรื้องนี้ เอาเลือดนี่ยเอาไว้ขามคื้นแบบมันกาจะใส่กินบอยากได้ไปไหนนะยานเก็บท้องเลือดเป็ดเนาะเลือดเป็ดใหม่ๆเลยสั่งเป็ดละพนเอาปาดัดเอาเลือดใส่กระตุกให้น่องมาแกนี่กยได้มีอันตับตั้งหา้าใไตข้างไตตั้งหา้างนี่แกบึงดดเดี๋ยวเอาใส่ถน,นัดอันนี้มัน ตัดป็ดข้างในเอ่ยยังไม่อย่างยังไต่ก็มาใส่น้ำกันเลยพอเอาตรงด้าล่างอู้ตัวนี้บประมาน,นี่เออมาล้ตัวนั้นมาถอดใจเดี๋ยวจะให้น้องๆล้างดีๆไว้เพราะว่าอนามัยไว้มืออื่นเขาเรียมคิดอาหารเนาะถ้าเขาบนล่างอนามัยไว้โบครัวแบบโแบบบลึก ยีนลืมอย่างออกไว้นี่มันจะพอทันส่วนถุงนี้ละแม่นันดาบอกน้องๆ่นซื้อมาตั้งหากสุด่มีหนังแน่แล้วก็มีเครื่องในนี่เอาไข่ไปรู้เนาะเนี้เขาจะมาจัดเมนูเลือดแปงเป็ดสื้น้องๆกินเนาะมีตับมีตับกับไตสองสุดแล้วกม็มีหนังมีหนังนำหน่อยหนึ่งเนาะทามาปุ๋นไสโคลเขาจะเลือดแปง เดี๋ยวนี้จะให้น้องๆล่างละเอียดแล้วก็มาซอยอเตรียมมันเฮ็ดเลือดแป้งให้น้องๆเพิ่นนี่หนองดมเนลืบหนังออกเดมแล้วมันเสีกินเาก็จะมาลืบหนังออกเฮ็ดลาบแดแกงแหต้มสมเป็ดกับบอเป็ดเนาะบงเป็ดตัวใหญ่ๆเป้งๆ ตัวผู้ดีแซ่บแหละง่ายหลายกะยานตัวประมาณน่ะโลปแปดสองกิโลนี่ผู้ดีผู้ดีเอามาปิ้งกะแซ่บเ,เอามาปิ้งกะแซ่บเ,เอามาาฮ็ตอบกะแซ่บเ,เป็นเยอะแยะเลยคนน้องขนจะลืบหนังออกแล้วก็ลืบลืบเอาสิ้นอุ้มออกเนาะไว้ห็ดลาบส่วนหนึ่งตะวันเฮาเฮากับจะไวได้ลืบเมื่อด็กดมเพราะวะ่า าลาเป็ดสิบสองจานต้มส้มเป็ดสิบสองจานเออชิบสองหม้อแล้วก็อ,กอบอบเป็ดแบบบ้านๆสูตรพลอยไผลินแล้วก็มีอาหารอีกหลายอย่างน้องชิบุนซังลืมอ,ออกไปนี่สิ้นโอค์สิ้นขาเขาลืเพาก็จะบ่ลืบหล่นไปไหนเพราะว่ถาถ้าเขาจะไปต้มส้มนี่มันจะมีตะกรั่ก บุมีสินะเมือนจิบจัดจัดจัเจีจ๊ยบด,ด,ด,ดมสายยางให้น้องๆเพื่นมาช่วยกันเตรียมมันเครื่องไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาก็จะน้ำเอาข้างในนี่ไปล้างให้สะอาดดีๆแล้วก็มาซอยไว้เตรียมมาใช้ลาบ ่น่าจะใส่ลาบมดทิ้งแซบเนาะทางไนนี่ส่วนใส่ต้มสุ่มกับอันอบนี่เขาจะบ่ใส่ก็ได้เขาจะซับเอาเป็นตอนเป็นตนี่ใส่เมื่อสิแล้วไปแล้วตวนึงมีซ้นกับหนังเดีย๋ยวให้น้องๆลืบออกเป็นซนเป็นส่วน,น,นอยงเามาเบิ่งกันต่อว,ว่าสิจังได๋เฮามาเบิ่งอ่าเลือกแปงเฮาต่อเนาะให้น้องๆเพิ่นซอยข้างใน,ใน อันนี้แมนเขาจะไม่เห็ดเลือดเปลงกินเพราะว่าเลือดนี่เขาปาไว้ข้างคืนบ่ได้เนาะเสียดายมันงนะซอยเรีบเยบร้อยแล้วเขาจะน้ำเปลยนปวเขาซอยแล้วเรีบเยบร้อยพอดีเมื่อกีน้นไอสอนมาเพื่อว่า,หวาเ,หเห็ดเพื่อเพื่อเลยว่าสั้นเลือดนี่คือเสีด,ด้เห็ดนี่เลยเพื่อนันทีมนักเตะบาเลยเพราะว่าน้องๆทีมเตะบาเนาะจะมากินข้าวแรงอยูนนี่แน่ อเอาพอนาเฮดเลือดแปลงเพื่อเลยเอาสิ้นเอาอยางงานมาฝักมาซอยปุ่นใส่กันเลย,นยนเนาะเฮทไทยเฮดไทยผู้ดีเลยเพื่อนอนุญาตเป็นลูกค้ากันยังแบบให้เอาสิ้นเฮดไทยพร้อมแต่ว่ากินน้ำกันเนาะอ,นนอันนี้อันนี้ทางห้างเขาก็ซื้อมาทางห้างไปไมดมดมเอาเอา,เอานางกับสิ้นบอกว่ามาฝักปุ่นใส่ใส่น้อยนึงเนาะให้มันเน,นี่ยได้อันเพื่อทีมงานน้องๆเต๋อบาเพื่อนเลือดทุกนี้หนีได้หลาย จานตื้อีกหนึ่งคุณผู้ซับผู้ซอยกับซอยคุณคุณลืบกับรืบทางนั้นน้ำค so so uh. ุณโยงคุณกับเอาไปซอยอยู่ทางนั้นอุดซอยกันคุณละไมคุณละมือให้จังเดยสิแล้วไว้เดี๋ยวเขาเอาหนังอยังมาซอยใสรตจ้มแล้วเขาเอาไปขวากันต้องจี๊ดนกซับ เพชรไว้อันเผ็ดแกงกับอบมือเนาะครับไว้เผ็ดเฮางลืบครับเป็นต้นเป็นต้นผู้ดีไว้จีนเฮาก็ลือบออกอังน,นี้ยู่คุณเนมยูจะซอยให้น้องนอกเปนซอยคับตอนผู้ดีครับ What? กันหันซุกั่วที่เป็จะั้วจะเบงน้ำมันเป็ดเฮาบงเป็ดเทามันมันเป็ดเทพจะยางเรียบร้อยและหมดไฟได้เลยไปห้างจัน ือได้บาดซีนเฮาได้3จานเฮาจะเอาอ่าหอมป้อมหอมเส้นนึงแบบฝั่งเลยป้หอมบัวซอเรียบร้อยไดเลยสุดท้ายมีแต่เฮาจึงเอาหอมลาบใส่ได้ cắm hết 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 là lại. Nói Nói vắng thực là bột bố sai hết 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 bố bố hết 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 sáng hết แต่จริงคือเดี๋ยวมิเตโลทาให้เลือนเทากล้ามแล้วเขามาซิมเลือแป้งเว็ดนะแทบลงกันมาเข้าอื่นเข้าเบื่อเขาขวดใจด้บใคเขาปวดก็ได้นะมันหันหอยหยาี่้องเอยางวผมลาดน้ำแตละเบ่งอ้าตัวเนี้หนาสุดนะอเลยสระไม่ต เซ็กินกำลังมาเนีม้วนาม้อนขาดลดสดสุดสุดสดสสมดสุดสุดสุสุดสุดดสุดสดินดนดสุเสดสุดสุดสุดออดสุดดกุกส่ดสุดดสดส้ดสุดสดสุดสุดัวอ่นดสสดสดีสุกสุดสุดสุดสุสุดยดสสสดุ่สวสดด

เดิน er. มาเด้อดีเด้อแบก็เป็นกุภาะไงมาเด้กิน, mm hmm. นแลแปลกัวแซ่บเป็นคนขว่ใช่เสียบส่งเป็นคนมาปลู อท่ามาเขาด้กินหอของพชรอันนี้ต้องมเดียวด้วย่าซื้อหลายวสามอทรเอามผมลองบงแม่้าไว้ท่นแม่ขออเไมับต่อไปลูก

มะนาวเหน่้าวยเอาไสไปผักเอาไสไปนี่นะด้วยอะไรแตกออกมาครับยาไทยต้นตาอะไรด้วยน้ำไะไปคืนมาเจอแล้ใได้ยู่กัเอกี้บกว่าเื้มนำม่นแรงเลยมันจะเอามาะไปเข้าตกขาบตื้เอาเนิดีบางนึงเอาเป็นหลายหมเราพูดกี่ดนสหน่วยใชเนาะโอ้ยดีังเลย

พอบ้านทาเลยนะบ้านน่นอพอบ้านทาประหยัดทีเป็ดเาเอาแล้วเออในบ้านเนี่ยมีแด้เนี่ยเนี่ยเ้ยเดี๋ยวนึงวะส่อี่นอแม่พนบ่วยอะไบบ้ามาจิ้มจ้มกุ้งแล้วนะะแซ่บแซ่บตะไบละพาร์ทแบบเดี๋ยวพี่นี่ได้ก่อเดี๋ยววนที่นี้นะ สิพน้องๆเพิ่นสิใช้ที่คําว่าเพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจให้ทีมงานอยาน้อยเวียงจันทาะน้องๆทํางานในห้าเฮาเนาะสิลาก่อนสสดีบ๊ายบายเอาเอาเสียกินคําใชโอ้ยังบ่ได้ใส่บเ็ดอเอาเ็ดินนวนชี้หน่วยซ่อนด่นวย้อใส่6หน่วยเอา2พอเอาคําสุดทแป๊บนึงแล้จบ เอาเงยบนกล้องนี่แม่แซบเนาะยังกดจักแซบเอาตบน่แม่าลวบายยนี่มายังมื่อกี้มือกล้องเขาบากให้ได้กินนี่บ้าหมวกขาวสามห้ยไม่นาะ เอาหนึ oh, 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 oh. ่งกำหนึ่งใส uh. ่เลยนะโอ้เอาเอาบวงยิ่งใหญ่ไหม่บวงน้อยมันหุ่น3มหน่วยเบาจัดไปมือกองนะไก่ตี่บวงนี่จักหน่วยนี่4ี่หน่วยโอ้โหบังนะครับสิดเกียรติเลยเป็นจังไงบาดจ้อยๆบัดเพิ่มบาดเล่นไปหน่วยหนึ่งเนี่ย มันอ้วนกินยังขนาดม,ม่งเบเร่เล่มคุณมืดเลยว่าเซ็กินชมกลินชมซื้อเซ็กิ่นไส้ยาวละโบฟาติดตามเดเร่เซ็กินเนาะาบายบายต้องยูทูบตั้งแล้ว่ะกำลังที่ตั้ง <theirs> หยุณเรียบร้อยมืดเลยเซ็กินที่เหนียไปแล้วปะนี้